ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาเชียงกลาง เป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ สังกัดกระทรวงการคลัง ดำเนินการตามวิสัยทัศน์ที่ว่า เป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่ยั่งยืน ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หมู่ที่ ห้า ตำบลเชียงกลาง อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน สามารถค้นหาตำแหน่งได้ที่ Google Map ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาเชียงกลาง ซึ่งให้บริการในพื้นที่อำเภอเชียงกลาง มีพื้นที่ให้บริการทั้งสิ้น หก ตำบล ได้แก่ ตำบลเชียงกลาง ตำบลพญาแก้ว ตำบลพระพุทธบาท ตำบลเปือ ตำบลเชียงคาน และตำบลพระธาตุ ภายใต้การบริหารงานของนางสาววริศรารุ่งรักษา ผู้จัดการสาขาป้ายสัญลักษณ์ ซึ่งผู้มาใช้บริการสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ภายนอกอาคารมีการจัดสรรพื้นที่ชั้นล่าง และด้านหลังเป็นที่จอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และมีช่องจอดพิเศษสำหรับผู้พิการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้มาใช้บริการ มีการให้บริการด้านการเงินการธนาคารอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที จนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่หยุดพักเที่ยง มีระบบการขนส่งที่เข้าถึงสถานที่บริการ มีการออกแบบสถานที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ เช่น กริ่งขอความช่วยเหลือ ที่นั่งสำหรับผู้พิการ โต๊ะบริการผู้พิการ มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ ผู้ประสานงาน เบอร์โทรติดต่อ แสดงให้เห็นจุดรับบริการได้อย่างชัดเจน พื้นที่ในอาคาร โปร่ง โล่ง ไม่แออัด มีที่นั่งเพียงพอต่อผู้รับบริการ มีการติดแถบเตือน ให้ระมัดระวังบริเวณจุดต่างระดับมีการจัดวางเอกสาร ง่ายต่อการใช้งาน นอกจากนี้ยังจัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับความต้องการ การใช้บริการ เช่น บริการ ไวไฟ ฟรี บริการแว่นตาฟรี บริการน้ำดื่ม ชา กาแฟ ฟรีให้กับผู้มาใช้บริการ ทั้งยังจัดให้มีจุดสแกน คิว อาร์ Code สืบค้นข้อมูลข่าวสาร มีห้องน้ำที่สะอาด แยกชายหญิง และห้องน้ำสำหรับผู้พิการ จัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็น เช่น ราวจับกริ่งขอความช่วยเหลือ มีป้ายแสดงลำดับขั้นตอนในการใช้บริการและมาตรฐานในการให้บริการ เพื่อให้ลูกค้าได้ทราบ ระบบคิวเพื่อจัดลำดับก่อน
สาม ศูนย์
หลัง อย่างเป็นธรรม
สี่
มีจุดแรกรับเพื่อคัดกรองลูกค้าในการให้คำแนะนำก่อนเข้ารับบริการ
หก ที่ช่องบริการ ค่ะ
มีการประเมินความพึงพอใจหลังการให้บริการ เพื่อให้ลูกค้าประเมินและนำมาปรับปรุง พัฒนาให้ตรงตามความต้องการของผู้รับบริการ มีกำหนดให้เป็นพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การบูรณาการระหว่างหน่วยงาน ธนาคารได้มีการบริการความเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานอื่นที่นำมาใช้ในการปฏิบัติงาน ได้แก่ การเชื่อมโยงข้อมูลจากกรมการปกครองผ่านการใช้บัตรประจำตัวประชาชน ในการฝากถอนชำระหนี้ผ่านระบบ Smart Information ข้อมูลจากกรมบังคับคดี เพื่อตรวจสอบสถานะล้มละลายของลูกค้า ข้อมูลจากบริษัทเครดิตแห่งชาติจำกัด เพื่อตรวจสอบหนี้ของลูกค้าก่อนให้สินเชื่อ ข้อมูลจากกรมธนารักษ์เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการประเมินประกอบการพิจารณาสินเชื่อ ระบบเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาเพิ่มช่องทางการพัฒนาช่องทางแบบออนไลน์ เช่น Baac Mobile บริการทางการเงินที่ช่วยให้การทำธุรกรรมทางการเงินเป็นเรื่องง่าย สะดวก ปลอดภัย สร้างความมั่นใจในการใช้บริการทุกเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระบบการจองคิวออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ธนาคาร ระบบแอปพลิเคชัน A Insure การให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ ด้วยการยื่นคำขอผ่านแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ มีช่องทางการรับฟังเสียงลูกค้าครอบคลุมทุกกลุ่มลูกค้าธนาคาร และการแจ้งเหตุภัยทางการเงินจากมิจฉาชีพ มีแผนบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ บี ซี พี ในกรณีเกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ ธกส สาขาเชียงกลางมีความโดดเด่นสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำล้านละร้อยให้กับเกษตรกรด้านการใช้เทคโนโลยี เกษตรแปลงใหญ่ลำไยตำบลพญาแก้ว อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน มีเครื่องทุ่นแรงในการบินโดรนในการให้ฮอร์โมนแก่ลำไยได้ผลผลิต ซึ่งช่วยประหยัดค่าดำเนินการอย่างมาก ทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคงต่อการดำรงชีพ และมีเงินออมสำหรับใช้จ่ายยามฉุกเฉิน พันธกิจธกสสาขาเชียงกลาง ให้บริการด้านการเงินครบวงจร มุ่งมั่นพัฒนาชนบทภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยการส่งเสริมเกษตรกรรายย่อยขยายสินเชื่อไปสู่บุคคล กลุ่มบุคคล ผู้ประกอบการ ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบ เพื่อลดปัญหาหนี้นอกระบบให้หมดสิ้นไป ตลอดจนสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนทราบถึงแหล่งข้อมูล ข่าวสาร นโยบาย ขั้นตอนการเข้าถึงความช่วยเหลือจากธนาคารและภาครัฐ ผ่านเครือข่ายลูกค้าธนาคารและส่วนงานภาครัฐ พนักงานธกสสาขาเชียงกลาง ทุกคนให้การบริการยิ้มแย้มแจ่มใสให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มใจ เพื่อสร้างความพึงพอใจและประทับใจต่อผู้ใช้บริการ มีความพร้อมและมุ่งมั่นพัฒนาศูนย์ราชการสะดวกสู่ความเป็นเลิศ Government Easy Contact Center